ไปที่ Google Chrome ไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ ไปที่การตั้งค่า ไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน แล้วเราก็เลื่อนหาแอปพลิเคชัน ไลน์ ดอท มี นะครับ เมื่อ นี่ครับเจอแล้วก็ ไลน์ ดอท มี ก็แตะเข้าไป ใส่รหัสล็อกหน้าจอของผมจะเป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับ พอมาสู่หน้านี้ก็ กดดูรหัสผ่านเราก็กดตรงลูกตานะครับ เพื่อดูรหัสผ่านทุกตัวของเรา แล้วก็จะกดคัดลอกหรือว่าจดไว้ ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราไปเข้าระบบ กับ คอมเครื่องอื่นกับ พี ซี แล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยครับผม